ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน พัฒนาเป็นเมืองที่รู้จักกันในชื่อว่า กลุ่มวัฒนธรรมทวารวดี ภาคตะวันออกของประเทศไทย มีพื้นที่ป่าและเป็นจังหวัดแห่งมรดกโลก เป็นดินแดนแหล่งประวัติศาสตร์สำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิ การค้นพบโบราณสถานสระแก้ว โบราณสถานสระมรกต รอยพระพุทธบาทคู่ และต้นศรีมหาโพธิ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย และเป็นจังหวัดที่มีบทบาทสำคัญในฐานะหัวเมืองรอง ในด้านเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม การคมนาคม และด้านเกษตรกรรม เป็นพื้นที่แหล่งผลิตผลไม้ชื่อดัง อาทิ ทุเรียนหมอนทอง รับรองคุณภาพด้วยมาตรฐานสินค้า GI กระท้อน ส้มโอ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองนำร่องการพัฒนาด้านสมุนไพร นำไปสู่วิสัยทัศน์ของจังหวัดปราจีนบุรี ที่ว่า สังคมคุณภาพ เมืองสุขภาพกายใจที่ดี อุตสาหกรรมสีเขียว ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรปลอดภัย เมืองสมุนไพรต้นแบบ จังหวัดปราจีนบุรี แบ่งการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ 65 ตำบล 703 หมู่บ้าน มีศาสนสถานประกอบด้วย วัด 416 แห่ง โบสถ์คริสต์ 6 แห่ง และมัสยิด 2 แห่ง บริหารจังหวัดโดยนายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี นายพงษ์สิทธิ์ เนื่องจำนง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี และนายอนุชิต สังฆสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี กำกับการดูแลสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านสังคม นายนพดล เสนาพล และด้านวัฒนธรรม ดร.บังอร วิลาวัลย์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงาน เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า วัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนพื้นฐานองค์กรคุณธรรม โดยการนำของนางวิไล พรหมณี วัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี มีบุคลากรในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน 25 คน ปฏิบัติงานตามภารกิจ 5 กลุ่มฝ่าย ประกอบด้วย กลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มกิจการพิเศษ และกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ซึ่งสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรม และแผนแม่บทที่เกี่ยวข้อง นโยบายรัฐบาล และวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น นำเสนอตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการรอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ดังนี้ การขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และมติคณะรัฐมนตรี การนำหลักการพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน และราชการ มาพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม ผ่านกิจกรรมต่างๆของชุมชน ดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกับพลังบวรในพื้นที่ ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำศาสนา เชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐ เครือข่ายทางวัฒนธรรม และสภาวัฒนธรรมทุกระดับ โดยนำมิติทางวัฒนธรรม ร่วมดำเนินงาน และจัดกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วันสำคัญทางศาสนา และสืบทอดประเพณีท้องถิ่น เสริมสร้างสถาบันหลักของชาติ ให้เกิดความมั่นคงในทุกมิติ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เส้นทางประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ในชุมชน โดยนำหลักการ ภูมิสังคม ภูมิปัญญา และภูมิวัฒนธรรม ต่อยอดชุมชนคุณธรรม สู่เที่ยวชุมชนยลวิถี ยกระดับการท่องเที่ยวจากฐานรากให้ได้มาตรฐานและคุณภาพ การพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ให้เกิดคุณค่าและมูลค่าอย่างสร้างสรรค์ สร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชน การส่งเสริมให้ชุมชนอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรม วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกระดับเทศกาลประเพณีวัฒนธรรม สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดำเนินการร่วมกับชุมชน ขับเคลื่อนพื้นที่ ตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 จังหวัดปราจีนบุรี ตามแนวทางส่งเสริมคุณธรรม พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา บูรณาการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัด การเสริมสร้างพลังการมีส่วนร่วม ในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะต่อส่วนรวม การส่งเสริมเยาวชนและประชาชนเป็นศาสนิกชนที่ดี โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง และศูนย์รวมจิตใจของชุมชน ดำเนินกิจกรรมด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และกิจกรรมอื่นๆ พัฒนาจิตใจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่ประชาชนในทุกระดับ ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สร้างสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืน นโยบายด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย จังหวัดปราจีนบุรีได้รณรงค์เชิญชวนประชาชน และส่วนราชการแต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์ การจัดหาช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือ โดยร่วมกับเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชน จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือ ผ่านช่องทางออนไลน์ เพจ Facebook OTOP Today นอกจากนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ยังเป็นหน่วยงานหลักเพื่อค้นหาและคัดเลือกผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดปราจีนบุรี โดยจังหวัดได้มีการพัฒนาคิดค้นลายผ้าขึ้นใหม่ ภายใต้แนวคิดการนำเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดปราจีนบุรี ออกแบบลวดลายบนพื้นผ้าอย่างสวยงาม มีชื่อลายผ้าว่า ปราจีนบุรีศรีภูษา การนำเสนอวัฒนธรรมของประเทศในลักษณะซอฟต์พาวเวอร์เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ดำเนินการร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ในกิจกรรมการนำทุนทางวัฒนธรรม มาพัฒนาต่อยอด เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เทศกาลประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นของจังหวัด สู่การท่องเที่ยวของจังหวัดและภูมิภาค รวมทั้งการสืบค้นและจัดเก็บข้อมูลซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่จังหวัดนำมาวิเคราะห์ศักยภาพต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ภายใต้แนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย 5F ของกระทรวงวัฒนธรรม นโยบายด้านการส่งเสริมและสร้างการรับรู้เกี่ยวกับเอกลักษณ์ สถานที่สำคัญ เกร็ดความรู้ หรือเรื่องราวที่น่าสนใจของแต่ละจังหวัด ผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ ดำเนินการจัดทำองค์ความรู้ เอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านช่องทาง Facebook e-book QR Code เว็บไซต์ของหน่วยงาน เพื่อการเข้าถึงข้อมูล การสำรวจข้อมูลแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และห้องสมุดชุมชนท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และการส่งเสริมเยาวชนประชาชน ศึกษาแหล่งเรียนรู้รากมรดกวัฒนธรรม เพื่อสร้างการรับรู้ และปลูกฝังให้เยาวชนประชาชน เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตน การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และจุดเน้นที่สำคัญของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้รับมอบหมาย การเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ดำเนินการร่วมกับทุกภาคส่วนของจังหวัดปราจีนบุรี จัดงานวันสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในงานพิธีและพระราชพิธี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เนื่องในโอกาสต่างๆ วันสำคัญทางศาสนา งานสนองพระบรมราโชบาย ตามภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน จังหวัดปราจีนบุรี และกิจกรรมรวมพลังจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะต่อส่วนรวม เพื่อเสริมสร้างพลังและความมั่นคงในสถาบันหลักของชาติ นำสู่สังคมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข การรักษาและสืบสานศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม ดำเนินงานส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชนนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ในการดำรงชีวิต และการอนุรักษ์ สืบสาน พัฒนาและสร้างสรรค์ทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น จัดกิจกรรมสืบสานมรดกภูมิปัญญาการละเล่นพื้นบ้าน ลานวัฒนธรรมสร้างสุข และถนนสายวัฒนธรรม ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟู ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น จังหวัดปราจีนบุรี และกิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สนับสนุนให้สถานศึกษาร่วมอนุรักษ์ ถ่ายทอดการต่อสู้และการป้องกันตัว ศิลปะมวยไทย การส่งเสริมการนำวัฒนธรรมมาสร้างเศรษฐกิจ ดำเนินงานขับเคลื่อนตามแนวทางการส่งเสริมพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้เศรษฐกิจใหม่ BCG การพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา เพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เที่ยวชุมชนยลวิถี สู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม การพัฒนาสร้างมูลค่าสินค้าที่มีศักยภาพในพื้นที่ การสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเข้ารับการอบรมเสริมสร้างความรู้ พัฒนาทักษะฝีมือ ต่อยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซีพอร์ต ให้เกิดคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจ การจัดหาช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Live และ Facebook OTOP Today ปราจีนบุรี รวมถึงการประชาสัมพันธ์กลุ่มอาชีพศิลปินพื้นบ้าน เพื่อเป็นข้อมูลการติดต่อจ้างงาน ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อเกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ แก่ประชาชนในชุมชน การยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ผ่านเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้นำทุกภาคส่วน นำเสนอข้อมูลเทศกาลประเพณีวัฒนธรรม ยกระดับเทศกาลประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นของจังหวัดปราจีนบุรี ได้แก่ ประเพณีงานเทศกาลมาฆปูรมีศรีปราจีน งานเฉลิมฉลองลายพระหัตถ์ เนื่องในวันคล้ายวันพระพุทธเจ้าหลวง ทรงเสด็จประพาสดงศรีมหาโพธิ์ งานมหกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย และถนนสายวัฒนธรรม จังหวัดปราจีนบุรี นำสู่การท่องเที่ยวและเกิดรายได้ทางเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัด การจัดเก็บข้อมูลซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่จังหวัด เพื่อค้นหาและพัฒนาศักยภาพต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นรูปธรรมต่อไป การสร้างค่านิยมเชิงบวก ภูมิคุ้มกันทางสังคม และสังคมคุณธรรม ดำเนินการส่งเสริมให้บุคคลเป็นต้นแบบที่ดีของสังคม อาทิ เยาวชนต้นแบบวัฒนธรรมวินิต ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและชุมชน องค์กร อำเภอคุณธรรมต้นแบบ การสนับสนุนให้เยาวชนผลิตสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ ส่งเสริมบุคลากร และเครือข่าย ขับเคลื่อนแนวทางการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย ร่วมสร้างค่านิยมสุจริต ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่น ก้าวทันเทคโนโลยี และสามารถปรับตัวได้ต่อการเปลี่ยนแปลงสู่โลกอนาคต การยกระดับการศึกษาและการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ดำเนินการจัดทำข้อมูลองค์ความรู้ในรูปแบบเอกสารและสื่อออนไลน์ พัฒนาเทคโนโลยี เพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งข้อมูล ร่วมกับสภาวัฒนธรรมทุกระดับ รวบรวมฐานข้อมูลมรดกภูมิปัญญา จัดทำองค์ความรู้ทางวัฒนธรรม การประชาสัมพันธ์ แหล่งเรียนรู้ของท้องถิ่นและจังหวัดที่สำคัญ อาทิ แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ห้องสมุดประชาชน ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ลานธรรมลานวิถีไทย สนับสนุนการเรียนรู้ทั้งในและนอกระบบการศึกษา และใช้ประโยชน์ให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชนของจังหวัดปราจีนบุรี การยกระดับการบริหารจัดการงานวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินงานวิจัย ร่วมกับสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในโครงการบูรณาการสังคม เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์หัตถกรรม ให้กับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกก บ้านบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง การพัฒนาและจัดทำฐานข้อมูลกลาง ด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรมของจังหวัดปราจีนบุรี Big Data และส่งเสริมให้บุคลากรนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปรับปรุงการทำงาน และสอดคล้องกับสถานการณ์วิถีชีวิตใหม่ New Normal อาทิ การจัดประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบ Zoom Meeting ระบบ Cisco Webex Meeting และการปฏิบัติงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล การประสานและผนึกกำลังกับเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้เกิดความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน งานตามที่ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมอบหมาย การค้นหาผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัด โดยจังหวัดปราจีนบุรีได้คิดค้นลายผ้าใหม่ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ตามอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัด โดยมีชื่อลายผ้าว่า ปราจีนบุรีศรีภูษา การยกระดับงานเทศกาลวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี ผ่านเวทีรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับเทศกาลประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นประจำจังหวัดปราจีนบุรี ได้แก่ งานเทศกาลมาฆปูรมีศรีปราจีน งานเฉลิมฉลองลายพระหัตถ์เนื่องในวันคล้ายวันพระพุทธเจ้าหลวง ทรงเสด็จประพาสดงศรีมหาโพธิ์ งานมหกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย และถนนสายวัฒนธรรม จังหวัดปราจีนบุรี การสำรวจและส่งเสริมตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรมจำนวน 5 แห่งของจังหวัดปราจีนบุรี การใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ดำเนินงานวัฒนธรรมและการบริหารงบประมาณ ได้ตามเป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณตั้งแต่ตุลาคม 2564 ถึงมีนาคม 2565 แยกตามหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม ดังนี้ ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม จำนวน 933,820 บาท กรมการศาสนา จำนวน 832,800 บาท กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จำนวน 85,000 บาท สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน จำนวน 1,321,480 บาท รวมงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้น 3,173,100 บาท เบิกจ่ายงบประมาณ 2,722,025.83 บาท คิดเป็นร้อยละ 86